ลูกท้องผูกยิ่งสวนก้นยิ่งอาจไม่เป็นผลดี และทำให้แก้ภาวะท้องผูกลูกได้ยากขึ้นค่ะ ดังนั้นถ้าคุณแม่นะคะ เห็นว่าลูกท้องผูกถ่ายยากถ่ายแข็งเบ่งถ่ายมากถ่ายเป็นเม็ดกระสุนถ่ายก้อนใหญ่มีเลือดเคลือบนะคะ ไม่ควรนิ่งนอนใจเนาะพาลูกไปปรึกษากับคุณหมอนะคะแล้วต้องมีการปรับพฤติกรรมร่วมด้วยเสริมให้ลูกกินผักผลไม้ที่ให้ไฟเบอร์สูง ยกตัวอย่างเช่นผักก็บรอกโคลีข้าวโพดอ่อนแครอทผลไม้นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นส้ม กล้วย แก้วมังกรมะละกอสุกอาจพอช่วยถ้าลูกอีไม่ยอมกินผักจริงๆการมองหาตัวช่วยนะคะที่มีพรีและโปรไบโอติกส์นะคะอย่างกล่องนี้นะคะก็อาจจะพอช่วยเป็นแบบซองเอาไปผสมกับนมหรือน้ำนะคะประมาณ 1 ออนซ์ให้ลูกทานในเวลาเดิมของทุกๆวันแล้วก็ติดตามผลทำควบคู่กับการส่งเสริมให้ลูกกินน้ำให้พอส่งเสริมให้ลูกค่ะมีการขยับเขยื้อนร่างกายนะคะถ้าลูกสามารถเดินได้วิ่งเล่นได้ก็แนะนำให้ลูกค่ะวิ่งเล่นออกกำลังกายลูกคนไหนนะคะยังไม่สามารถที่จะเดินได้วิ่งเล่นได้นะคะการนวดท้องนะคะเป็นรูปตัวอยู่ความยังสำคัญจำเป็นเพราะว่าช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้แล้วถ้าถึงวัยอายุประมาณปีครึ่งถึง2ปีนะคะให้ความร่วมมือในการฝึกนั่งกระโถนแล้วนะคะการฝึกวินัยในการนั่งส้วมนะคะหรือว่านั่งกระโถนนะคะก็จะช่วยฝึกการขับถ่ายลูกได้ค่ะตัวช่วยทำให้ลูกขับถ่ายดีอึลูกนุ่มขึ้นนะคะเนาะลูกอายุ 6 เดือนขึ้นไปนะคะสามารถทานได้ผลลัพธ์ของการทานขึ้นกับแต่ละบุคคลไม่ได้มีผลต่อการรักษาแต่อย่างใดพิกัดจิ้มได้ตะกร้าด้านล่าง